ทำไมถึงผ่าล่ะ ทำไมถึงผ่าล่ะคุณไม่เห็นว่ามันมีจราจรอยู่
แต่ว่าอยู่ตรงนั้น
ถึงมันไม่มีตำรวจจราจรคุณก็ต้องมีจิตสำนึกว่าไฟแดงคุณต้องจอด ก็เกือบชนมาเห็นไหมเมื่อกี้
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
ไม่น่าทำอย่างนี้เลยอ่ะ
ที่ ประมาณนั้น ไม่ว่าไม่น่าจะเราติดตาแล้วครับ
นะ
ครับช่วงก็นั่นคือแถวโน่นนะครับจอหน้านี่แถวนี้ เรียกกันทีนี้พวกเราก็
นะ เห็นแก่คุณยอมรับผิดนะครับแต่คราวหลังอย่าได้ประพฤติอย่างนี้อีก นะ ผมรู้ว่า จริงๆอ่ะ กฎหมายจราจรอ่ะ มันตักเตือนกันได้แต่ถ้ามันตักเตือนกันบ่อยเกินไปมันก็ไม่ได้ เข้าใจไหมครับ นะ โอเค เชิญครับไปคราวหลังไม่เอานะ ป้าใบแดงแต่ว่าผมตักเตือนก่อนครับ ผมไหลมาจากนู้น โอเคนะนี่ผมบันทึกกล้องวิดีโอไว้นะครับ
อย่าฝ่านะครับเราผ่าแล้ว มาบวกกับตรงนี้หน่อยนะครับฝ่ามันไม่ได้หรอก